ครับ
พี่วันมาสอนเรื่องแรกของคุณ
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้น้องแบงค์
แล้วให้คนกลัวผีมาเล่นหนังผี
เออเขาไปหลอกมันยังไงโอ้ไม่ใช่
<laughs> ก็เป็นหนังกุ๊กกูนะครับที่แบงค์อยากเล่นนะครับ แล้วแบงค์เป็นคนชอบดูหนังผีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับ จากพี่ส้มนะครับ ให้แบงค์น่ะได้มาเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องพี่วันมาสอนครับ
อย่างที่บอกว่ากลัวผีต้องมาเล่นหนังผีเราต้องเตรียมตัวมายังไงบ้างแบงค์ขนเครื่องรางของขลังไหม
เออ
โอ้โหแน่นอนครับเนี่ยเดี๋ยวเอามาที่บ้านมีเท่าไหร่เอามาตั้งหน้ากองถ่ายเลยครับ กลัวจัด ก็ก็อ่าตื่นเต้นครับ อยากอยากเปิดกล้องแล้วฮะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างอะกับการทำความเอ่อความเข้าใจกับ character ตัวนี้ของเรา
อืมก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับบทนิดนึง แล้วก็บทที่แบงค์ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะท้าทายด้วยอ่าอาจจะ เป็นอ่าอาจจะไม่ใช่คนปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจะ spoil หรือเปล่า
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
ก็ต้องทำความเข้าใจกับบทครับ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำผลงานออกมาให้มันเป็นแบบ masterpiece ให้ได้ของเรา
แอบหวั่นใจไหมเพราะเป็นศาสตร์ใหม่สำหรับแบงค์เลยกับการแบบเล่นภาพยนตร์อะไรเงี้ย
ไม่หวั่นครับ แต่ว่าเราก็พร้อมพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ครับ โอกาสมาขนาดนี้แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะกลัวไหมคะเราอาจอาจจะต้องเจอของจริงนะคุณ
เออเพราะเขาส่วนใหญ่ก็จะมีนะ
โอ้ยเอาจริงๆก็ชินนะครับ เพราะว่าเวลาไปแสดงลิเกอ่ะแบงก์ก็ไปตามวัดต่างๆ เราไม่รู้นี่ว่าวัดนี้มีเรื่องเล่าอะไรยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างบางทีก็มีเจอของจริงอะไรประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ค่อนข้างจะชินลิเกนี่ก็คู่กับวัดคู่กับผีอ่าคู่กับยุง <laughs> ประมาณนั้น
และยังมีนักนักแสดงอีกหลายคนที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อได้ด้วยตอนนี้คุณ
ไม่ใช่ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ คือแบงค์ไม่รู้เลยตอนนี้
แม้ก็จะเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกัน
ใช่ก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ คือรู้แล้วล่ะว่าศรรามนะครับเป็นหนึ่งนักแสดงเรื่องพี่วันมาสอนครับ
แล้วคิวคุณมันได้เหรอคุณศรรามคิวคุณแน่นมากเลยนะ
ได้ครับได้ คือยังไงได้ไว้ก่อนติดต่อมาได้ครับ ผมว่างครับคือเต็มที่เลย คือเราให้เวลาเต็มที่อยู่แล้ว อาจจะต้องแบบว่าจัดคิวนิดนึง เพราะว่างานแบงก์อะมีแสดงทุกคืนก็จริงแต่ว่าอ่าบางคืนเนี่ยเราก็แสดงแบบอยุธยากรุงเทพอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอาจจะ location ใกล้ๆกันอ่าประมาณนั้นครับ
มาก็เป็นกลางคืนก็แวบไปแวบมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องให้เป็นหน้าที่ของ เออใช่ใช่ผู้จัดคิว
จะเริ่มจะเริ่มถ่ายกันเมื่อไหร่ยังไงน้องแบงค์
ตรงนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเริ่มเมื่อไหร่ครับ แต่ถ้าเปิดกล้องพรุ่งนี้ก็พร้อมครับ
โอ้เราพร้อมหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนใครเป็นพี่วันน่ะ ใครเล่นเป็นพี่วันบอกด้วยนะครับ
ในช่วงนี้เดินสายงานเยอะมากครับแบงค์
fever มากๆ ตอนนี้ลิเกแบบกระแสกำลังมามากๆเลยครับ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับ คนหันมาพูดถึงลิเกมากขึ้น โดยเฉพาะในแอปเอ่อในแอป X อะครับ พวกวัยรุ่นที่แบบเป็นติ่งเกาหลีอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มมีแบบทวิตพูดถึงลิเกมากขึ้น โดยเฉพาะการจองที่ที่จะดูศรรามน้ำเพชร มีแบบกางเต็นท์เนี่ย อะไรนะจองแล้วห้ามย้ายนะคะ
เออ
ใครย้ายขอให้ไม่ถูกหวย
เออ
<laughs>
คือตอนนี้มันเป็นไวรัลเพราะว่า เขาบอกว่าเมื่อก่อนยังไปตี ตีสี่ห้ายังได้แต่ตอนเนี้ยต้องไปพร้อมกับเวที
ใช่ ต้องมาแบบว่าสมมุติมาเล่นพรุ่งนี้ตีสามวันนี้ต้องมาจองเลย ก็คือแบบขนาดนั้นเลยครับ
คือก่อนหน้านี้มันยังไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้สำหรับคณะเราใช่ไหม
ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ เพิ่งเกิดช่วงนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่าว้าวมากครับ
ใจฟูขนาดไหนที่ทำให้แบบว่าวงการลิเกกลับมาแบบฟูอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห มันแบบมันอธิบายไม่ได้เนี่ยในเรื่องของความรู้สึกอะครับ แต่รู้แค่ว่าพอภาพที่เราเห็นนะครับ แล้วก็กระแสที่แบงค์ได้รับรู้เนี่ยทำให้แบงค์รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขและเราแบบดีใจมากๆเลยที่ได้เกิดมาเป็นพระเอกลิเกอะเกิดมาเพื่อเป็นพระเอกลิเกได้อนุรักษ์ลิเกตรงนี้ และตอนนี้คนกำลังหันมาสนใจลิเกมากขึ้นโดยเฉพาะพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าต่อไปลิเกไม่มีทางหายไปแน่นอน และก็จะผลักดันลิเกให้ไปไกลถึงระดับโลกระดับโลกให้ได้
รู้สึกไหมว่าช่วงหลังๆนี้แบบว่าเรื่องของวัฒนธรรมไทยมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นหมอลำลิเกต่างๆเนี้ยกระแสมันค่อนข้างที่จะ
อา
fever มากตัวแป้งรู้สึก
รู้สึกครับ รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย คนเริ่มเห็นคุณค่าเนอะของวัฒนธรรมของทางไทยเรามากขึ้น อย่างหมอลำก็ทางภาคอีสาน ลิเกก็ทางภาคกลาง มโนราก็ภาคใต้ ภาคเหนือก็เป็นพวกฟ้อนพวกต่างๆอะไรเงี้ย ล้วนแล้วแต่แบบมีคุณค่าและก็สวยงามจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าทุกคนหันมาเห็นคุณค่า ช่วยกันบอกต่อ ขอแค่ไม่ดูถูกกัน แค่นั้นก็พอแล้วครับ เราจะได้ให้ทุกๆอย่างเนี่ยทั้งหมอลำลิเกเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยครับ
ตอนนี้คิวยาวไปถึงขนาดไหนแล้ว
เจ็ดศูนย์ใช่ไหม
ปีเจ็ดศูนย์ครับ
เออ แล้วคุณมีคิวหนักเหรอเจ็ดศูนย์อะ
เดี๋ยวจะไปป่วยอีกทีเลยปีเจ็ดหนึ่งครับ
อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมาเพราะว่ากระแสดำดงมันมันมีส่วนเยอะไหมแบงค์ที่มันตรงว่ามันช่วยผลักดัน
ใช่ ดำดงนี่มีผลมากๆเลย โดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะครับทำให้สื่อหันมาสนใจลิเกมากขึ้น และก็ดึงวัยรุ่นเนี่ย และคนที่ไม่สนใจลิเกหันมาดูลิเก พอมาดูลิเกทีนี้นะครับ ติดงอมแงมเลย อ่า
ยิ่งเรามีลูกอ้อนไง
อะไรนะครับ
ยิ่งเรามีลูกอ้อนไง
เอ๊ะ หรือจะเป็นเพราะว่าพระเอกหล่อ
แล้ว
ชมตัวเองไว้ก่อนนะ
เอาจริงๆระหว่างพระเอกกับดำดงตอนนี้แม่ยกเออใครดังกว่ากันใครดังกว่ากัน
เออ
คือเราไม่อยากแบบว่าไม่อยากเปรียบเทียบว่าใครดังกว่ากัน เพราะว่าดำดงเนี่ยก็คือหนึ่งในนักแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ เราก็เรียกว่าช่วยกันผลักดันช่วยกันแบบว่าส่งเสริม แล้วทำให้ลิเกแล้วก็คณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นในโลกของออนไลน์ด้วยครับ
แต่แบงค์นี่ก็ถูกกลายเป็นป่าดันเบาๆเพราะว่าทำให้ดำดงกลายเป็นแบบปลดหนี้ปลดสินซื้อบ้านอะไรก็ไม่รู้ชีวิตดุ๊กดิ๊กไปเลย
เออ ใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นความโชคดีของของตัวดำดงมากกว่าครับ เพราะว่าอย่างดำดงเนี่ยก็มาแสดงที่คณะแบงค์น่ะแปดปีแล้วนะครับ และเรื่องนี้เราก็แสดงมานานแล้ว ตัวดำดงเองก็เล่นเรื่องนี้มาห้าปีแล้ว แต่ว่าพอดีว่าแบบมีกระแสเป็นไวรัลในปีนี้พอดี ก็เลยเป็นช่วงกอบโกยของของเขาด้วย
เอออย่างตัวแบงค์เองนุ่นได้มาพูดคุยบอกความรู้สึกอะไรกับแบงค์เป็นพิเศษในช่วงที่ทำให้กระแสเขาดีขนาดนี้
ดีใจ เราก็แค่พูดคุยกันว่าเฮ้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแล้วแบบก็คุยไปขำไปอ่ะก็เลยบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละโลกโซเชียลถ้ามันเป็นไวรัลมันก็จะเร็วมากเราอ่ะก็ต้องแบบรีบกอบโกยแล้วก็ให้ทุกๆคนที่หันมาดูเราตอนเนี้ยรู้สึกประทับใจและก็ ต้องติดลิเกไปให้ได้เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เรากำลังจะทำให้แบบลิเกรู้จักในวงกว้างมากขึ้นครับ
จะได้มีแบบมาซื้อของขวัญอะไรให้เป็นแบบคนปั้นคนดันคนปั้นเราไหมคุณ
ป๋าไงป๋าดันไงป๋าดันไงอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีครับยังไม่มี ดูอยากได้ไหมฮะดูเหมือนอยากได้ป่ะไม่มีไม่มีครับไม่มียังไม่มี
มันอ้อนอยู่นะ ส่วนมากจะเป็นการพูดคุยให้กำลังใจกันมากกว่า
ใช่เป็นการพูดคุยแล้วก็เราก็เหมือนแบบว่าเออบอกเขาช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะมีงานอะไรมาก็ยังไงก็ได้เราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสแต่ขออย่างเดียวคืออย่ากระทบงานหลักของเราก็คือการแสดงลิเก
จริงๆตัวตัวนุ่นเองหรือดำดงเองเขามีกังวลเรื่องดราม่าอะไรต่างๆแล้วเพราะคนดังคนดังมาพร้อมกับดราม่าเสมอ
ก็มีครับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เป็นกระแสเขาก็เจอดราม่านะอ่าก็เจอก็ค่อนข้างจะชินกับดราม่าแหละแต่ว่าช่วงนี้พอมีกระแสมากขึ้นดราม่ามันอาจจะแรงบ้างอะไรเงี้ยก็บอกไปก็อย่าอย่าไปสนใจอะไรเลยแล้วก็เชื่อว่าตัวนุ่นเองเขาก็จัดการตัวเองได้
ดราม่าที่เขาเจอคืออะไรที่เขามาปรึกษา
อ่ะอย่างเช่นแบบดูทำไมไม่เห็นตลกเลยไม่เห็นสนุกเลยคือการจัดการง่ายๆเลยครับถ้าหากว่าคุณดูแล้วคุณไม่ชอบก็แค่ไปดูอย่างอื่นแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องมาแบบว่าพูดอะไรไม่ดีบั่นทอนกันแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่เขาชอบเขาก็มีครับ
เขาไม่ได้เก็บคำแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์มาใส่ใจ
ผมไม่ครับไม่ทุกวันนี้ก็คือนุ่นก็ต้องหาเวลานอน เพราะว่ายังยังไม่ชินกับการที่แบบต้องตื่นเช้าไปถ่ายรายการหรือแบบว่าวันหนึ่งต้องเจอสองงานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ก็อยู่ในช่วงปรับตัวแล้วก็ต้องแบบ บูตร่างกายตอนนี้สภาพเหมือนซอมบี้
เออพองานเยอะมันทำให้สับเออมันทำให้การทำมันกระทบกับการทำงานไหมคะแบบว่าแบบอ๋องแบบว่า
ดำดงเริ่มเหมือนซอมบี้เข้าไป
เออเบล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 อ
เราอะไรเบอร์อย่างเงี้ยคุณ
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ดำดงเลยบางทีมันก็เป็น แบบว่า ออกไปแบบเฮ้ยมันนึกอะไรไม่ออกแบบสมองไม่ทำงานเลยแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่า energy อะไรเพราะว่าทุกๆคืนนะครับทุกคนเขาก็เฝ้ารออยากจะดูเราเล่นลิเกครับแล้วก็ต้องทำผลงานด้านหน้าเวทีแบบว่าให้ดีที่สุดเล่นให้เต็มที่สมองจะอองแค่ไหนคือแบบว่าไปก่อน ดันทุลังไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ณวันนี้ภูมิใจกับตัวของนุ่นแค่ไหนที่ปลดหนี้ปลดสิ่งสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ได้
อ่า แน่นอนครับเราเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวผู้นำทีมงานนะครับเห็นลูกน้องแบบว่าได้ ก้าวไปแบบว่ายกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งน่ะเราก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเหมาะแล้วเป็นรางวัลชีวิตของนุ่นซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งคนที่กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ยินดีด้วยครับ